สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังที่องค์กรมีเขียน Vision Mission หรือ Core Value เอาไว้ไหมฮะ แล้วเราทำตามที่เราเขียนไว้มากน้อยแค่ไหน นี่เป็นประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ในการบริหารธุรกิจให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงรวมถึงระดับกลาง แล้วก็ลงไปถึงพนักงานจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องยึดมั่นเอา Mission Vision หรือ Core Value เป็น เอ่อ เขาเรียกเป็นสรณะในการทำงานประจำวันเลยนะครับ ไม่งั้นแล้วสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมันก็จะไม่ปรากฏผลตามที่เราต้องการ หลายครั้งนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปใช้บริการกับร้านค้า หรืออาจจะเป็นร้านให้บริการหรือตามโรงแรมต่างๆเนี่ย บางทีผมก็ชอบเข้าไปอ่านพวกนี้นะฮะ Vision Mission Core Value นะฮะ เราก็จะเขาก็จะเขียนแบบดูดีมากนะฮะ เวลาอ่านจบ แต่พอถึงเวลาที่เข้าไปใช้บริการเนี่ย ก็พยายามที่จะสังเกตจริงๆว่าเขาพยายามที่จะส่งมอบสิ่งเหล่านั้นที่เขาเขียนไว้เนี่ยให้กับลูกค้าจริงๆหรือเปล่า หลายครั้งที่เจอว่ามันมีตรงกันข้ามนะครับ พนักงานเข้ามาให้บริการแบบสีหน้าบึ้งตึงหน้าตาแบบเหมือนไปกินอะไรมาอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ใส่ใจไม่สนใจลูกค้า บางครั้งลูกค้าเดินเข้าไปถึงเคาน์เตอร์แล้วเนี่ย ยังไม่เงยหน้าขึ้นมามองลูกค้าเลยก็มี แล้วเวลาพูดจาก็เหมือนกับว่าแสดงน้ำเสียงแล้วก็สีหน้ารำคาญลูกค้ามากที่มากวนเวลาเขา ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าที่เราไปนี่คือ เอ๊ะ เขาต้องบริการเราไม่ใช่หรือ หรือเราต้องไปพี่นอกพี่เทา เพราะว่าเรากำลังจะไปกวนเวลาของเขา จริงๆมันตรงข้ามเลยถูกไหมฮะ เขานั่นแหละที่จะต้องให้บริการเราอย่างดี ทั้งๆที่ก็เขียนป้ายแปะไว้ในร้านนะครับ แปะไว้ในสาขาว่าลูกค้าคือผู้ที่มีพระคุณสูงสุด บลาบลาบลาอะไรเงี้ยนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เห็นทำตามนั้นเลย คำถามที่ตามมาก็คือ เอ๊ะ แล้วมีสักกี่องค์กรที่เป็นแบบเนี้ยนะฮะ หลายครั้งเจอ เจอมาบ่อยนะครับ ลักษณะแบบนี้ที่เจอแล้วรู้สึกไม่ประทับใจ แล้วก็จะมีประเด็นคำถามตามมาเลยว่า เอ๊ะ เขียนไว้แต่ทำไม่ได้ แล้วจะเขียนทำไม ท่านผู้ฟังคิดว่าสาเหตุเหล่านี้มันเกิดจากอะไรบ้าง สาเหตุที่วิสัยทัศน์พันธกิจ Core Value เขียนแปะไว้แต่ไม่สามารถทำได้ตามที่เขียน หลายๆครั้งมันหนักกว่าตรงข้ามกับที่เขียนไว้ก็มีนะครับ จากที่เก็บข้อมูลมานะครับ สาเหตุหลักเลยหนึ่งก็คือผู้นำองค์กรนี่แหละฮะ ที่ไม่ยึดมั่นเอาสิ่งเหล่านั้นมาเขียน บางองค์กรเขียนขึ้นมาเพื่อให้มีฮะ เข้าใจใช่ไหม <laughs> เพื่อให้มีคือเขียนแปะเอาไว้เลย แล้วก็บอกว่าเวลามีใครมาถาม ก็จะบอกประกาศไปอย่างภาคภูมิใจว่ามีบริษัทผมมี mission มี vision อย่างชัดเจน แล้วก็มี core value นะ เราก็อยู่ในองค์กรที่มีสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน ก็จะบอกว่าทันสมัยคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ แต่พอมีแล้วเนี่ยคำถามที่ตามมาคือเราทำไหมอ่ะ ผู้นำองค์กรบางทีเขียนขึ้นมาแล้วก็แปะเอาไว้เฉยๆ โดยที่พฤติกรรมของตัวผู้นำเอง หรือทีมผู้บริหารเองกลับไม่ใช้ core value เหล่านั้นในการทำงานจริงๆ เขียนว่าบริการลูกค้าแต่ผู้บริหารกลับไม่เคยที่จะสนใจลูกค้าเลย นะเขียนว่าองค์กรเราจะต้องเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์แต่ผู้บริหารกลับไม่เคยสร้างสรรค์อะไรให้เห็นเลย สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นยากนะครับสำหรับสิ่งที่เราเขียนเอาไว้อันนี้คือผมว่าเนี่ยคือจุดแรกเลย ผู้บริหารระดับสูงใส่ใจลงมือทำเป็นตัวอย่างมากน้อยแค่ไหน อันที่สองคือพอเราแปะเข้าไปข้างบนแล้วเนี่ยเราขาดการเชื่อมโยงลงมา คือมี vision มี mission แล้วเราขาด story ขาดระบบที่เชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ลงมาในทางปฏิบัติ พนักงานมักจะถามว่ามีพวกนี้แล้วยังไงต่อ ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าบางองค์กรหลายองค์กรด้วยครับที่เขาใช้จริงจังเนี่ย mission เขาก็จะสื่อสารกับพนักงานว่าเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้นะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องส่งมอบสิ่งนี้ให้กับลูกค้าหรือส่งมอบบริการหรือสินค้าแบบนี้ตามที่เราเขียนไว้ ส่วน vision เนี่ยเขาก็จะแตกเป็นตัว business เลยฮะว่าปีนี้เป้าหมายจะต้องเป็นเท่าไหร่กำไรยอดขาย อัตราความพึงพอใจ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งที่สองที่สาม พวกนี้มันจะเริ่มวัดได้ พอเริ่มวัดได้เนี่ยตัวเลขพวกนี้จะถูกกระจายลงมาในระบบการประเมินผลนะครับ ที่เราเรียกว่าบริหารผลงานนี่แหละ บรรดา เค พี ไอ โอ เค อาร์ อะไรต่างๆ ที่เราใช้กันเนี่ยก็จะหยิบเอาเครื่องมือเหล่านี้มาเป็นตัวเชื่อมโยงเป้าหมายข้างบนลงมา ต่อยอดจาก Vision ลงมาเป็น Strategy Strategy ลงมาเป็น Action Plan แล้วก็ลงมาแตกยอดลงไปสู่แต่ละ Department นี่คือเขาทำกันอย่างจริงจังว่า Vision ที่เขียนไว้มันไม่ได้เขียนไว้เฉยๆนะ เราทำขึ้นมาแล้วก็มีระบบระเบียบในการรองรับพวกนี้ด้วย ส่วน Core Value ซึ่งส่วนใหญ่เขียนเป็นชุดพฤติกรรม เขาก็หยิบพวกนี้มาใส่เข้าไปในระบบบริหารผลงานเหมือนกัน Core Value ที่เขียนไว้ ห้าหก ข้อ จะต้อง perform ยังไง จะต้องมีพฤติกรรมอย่างไร ก็จะหยิบเข้ามาอยู่ในระบบประเมินผลเลยฮะว่าผู้บริหารพนักงานทุกระดับจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ จะต้องถูกวัดในเชิงพฤติกรรมแบบไหน ถ้ามีก็ได้คะแนนแบบนี้ ถ้าไม่มีก็ให้คะแนนแบบนี้ แล้วเราก็จริงจังกับการให้ reward ว่าถ้าคุณทำได้ตามเป้า เค พี ไอ คุณทำพฤติกรรมได้ตาม core value ที่เราเขียนไว้ คุณก็จะได้คะแนนแบบนี้ พอได้คะแนนแบบนี้ ระบบการให้รางวัลก็จะสอดคล้องกับพฤติกรรมกับผลงาน เนี่ยฮะเขาก็บังคับที่จะทำให้มันเชื่อมโยงลงมา ผมว่าองค์กรที่เขียนแปะไว้อะ เฉยๆ มักจะไม่ค่อยมีสิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงลงมานะครับ แล้วก็หลังจากสุดท้ายพอเรามีระบบระเบียบแล้วก็ต้องบริหารจัดการให้มันไปสู่สิ่งที่เราต้องการ นี่คือ สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ mission ของเรา vision ของเรารวมถึง core value ของเราเนี่ยมันเป็นไปได้จริงในทางปฏิบัติ แล้วส่งไปให้ลูกค้าหรือคนที่ใช้บริการซื้อสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยเห็นภาพว่าเอ้ยที่นี่มันเป็นอย่างที่เขียนไว้จริงๆ ไม่งั้นแล้วเขียนไว้อยู่บนกระดาษแปะไว้ที่ผนัง แต่ลูกค้ามีความรู้สึกว่ามันตรงกันข้าม แบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ แถมยังจะทำให้เสียภาพพจน์ขององค์กรลงไปอีกด้วย ก็ลอง เอาประเด็นวันนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เขียนแล้วต้องหาวิธีการเอาเข้าระบบให้ได้ แล้วก็สร้างเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทำงานให้เป็นไปอย่างนั้นให้ได้ นะฮะก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ